รีวิวจั๊มสูทค่ะ รหัสสินค้า TR042 ชุดนี้จะมี2สีคือสีดำกับสีครีมนะคะ รอบคอจะเป็นมุก จัดเต็มเลย สวยมาก แล้วก็ช่วงอกนะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้เนื้อนิ่มๆ ถ้าหากสาวๆกลัวโป๊นะคะ จะใส่เกาะอกข้างในได้
ศาสนาและวัฒนธรรมคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 38.31 คะแนน สูงสุดอยู่ที่ 94 คะแนนครับ ขณะที่วิชาสุขศึกษานักเรียนป .6 ได้คะแนนเฉลี่ย
นะคะ เป็นจั๊มสูทกางเกงขายาว สวยค่ะ
น้อยที่สุดนะครับอยู่ที่ 33.82 คะแนนครับ
ด้านหลังจะมีตะขอเกี่ยวนะคะ
มาเลเซียแอร์ไลน์นะครับซึ่งก็หายไปเป็นวันที่ 9 แล้วนะครับ
แล้วก็มีซิปหลัง ช่วงนี้จะไม่มีซิปนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเผย
ในภารกิจในการสืบค้นในครั้งนี้
ผิวเนียนๆที่หลังนิดนึงนะคะ ถ้าใส่เกาะอกก็โอเคนะ มันก็จะเปิดแค่นิดเดียวนะคะ สวยมาก ใส่รองเท้าส้นสูงนะ เป๊ะเวอร์เลย